มาถึงกองค่ายของสิงห์เพชร
เราเข้าไปได้หรือยัง
เราต้องปลดอาวุธท่านก่อน
ได้เขามีพระดีไม่ใช่หรือมึงอะ
ลองของเลยดู
ปืนจ่อขนาดนี้ดูแล้วจะเข้าไม่เข้า
ไม่
ไม่เข้า
ไม่ได้เข้าบ้านแน่คืนนี้ เราขอร้อง
ใครยอมท่านเล่น
ปลดอาวุธเถอะท่าน
ทำไมต้องปลดด้วย นี่คือดาบประจำกายของเรา นี่ดาบฟ้าฟื้นของเรานะ
เราไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว ท่านเชิญท่าน มานี่ เล่นลิเกไม่สนุกเพราะพวกมึงเนี่ยคืนนี้
ขอเดชะ กระหม่อมรุ่งไพร มาตามคำเชื้อเชิญของพระองค์ท่านแล้ว
เชิญท่านตามสบายเลยท่านแม่ทัพรุ่งไพร
ขอเดชะกระหม่อมมีเวลาไม่มากก็หม่อมได้ทิ้งกองค่ายมานี่ก็ผิดมากพอแล้วพระองค์มีสิ่งใด ก็เร่งเจรจามาเถิดพระเจ้าค่ะ
ท่านจำได้หรือไม่ เราบอกกับท่านไว้ มือนี้เองช่วยข้ามือหน้าข้าจะช่วยเอง เราไม่มีมาเจอกันครั้งนี้ เราก็ต่างทำเพื่อหน้าที่มาสู้รบทำศึกสงครามกัน แล้วเมื่อไหร่กันล่ะ ที่เราจะได้ตอบแทนบุญคุณท่านสักที และตอนนี้ บุญคุณของเราทั้งสอง มันก็ได้สิ้นสุดลงแล้วท่านแม่ทัพรุ่งไพร
เดี๋ยวก่อนพระเจ้าค่ะ บุญคุณสิ้นสุดลงแล้ว พระองค์พูดแบบนี้ มันหมายความว่าอย่างไรพระเจ้าค่ะ
เพราะว่าเราได้ช่วยให้ท่าน รอดพ้นจากการถูกไฟคอกตายยังไงล่ะท่านมองดูกองค่ายท่านสิ
ไอ้ผอไปเลยผมไป ผอ
แพ้ทางซะแล้วเสียใจด้วย
องค์สิงห์เพชร นี่มันอะไรกันพระเจ้าค่ะ การทำแบบนี้ ไม่ใช่นักรบที่ดี พระองค์ทำแบบนี้ เหมือนหมาลอบกัดชัดๆ
ทำไมทัพรุ่งไพร นี่ ที่เขาเรียกว่าศึกสงครามสีเพชร ท่านมันยังอ่อนหัดเกินไป และวันพรุ่งนี้3 โมงเช้า มันจะเป็นวันตายของท่าน
สิงห์เพชรเหรอ
ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา เราจะจัดตั้งเวรยาม เพื่อคุมตัวนักโทษ
พบกับริเกคนหล่อคนสวยดอกดินครับ รับบทเป็นผาภูมิเปลี่ยนกับเพลงน้องเอ็ด
ไอ้ครู มึงมาพอดีเลย กูมีงานใหม่ให้มึงทำ กูจับเฉลยศึกได้ กูจะมอบหมายให้มึง เป็นเวรยาม คุมตัวนักโทษ ไม่ให้มันหลบหนีไปไหน หากแม้ว่าเวรหนึ่งเวรใด ปล่อยให้นักโทษ หลบหนีไปได้ พรุ่งนี้3 โมงเช้า กูจะตัดหัวมัน แทนแม่ทัพลูกไพร
เชิญเสด็จฝ่าบาท
ท่านเรากลัวท่านจะเหงา
โดนจับได้ แต่เมืองนี้ยังดีนะเราติดคุกแล้วเขายัง
ท่าน